สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KKU Future Skill Podcast รายการที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวและเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยพัฒนาทักษะแห่งอนาคตสำหรับนักศึกษาและวัยทำงานทุกคน วันนี้ดิฉันพี่สุภาพ AI ปัญญาประดิษฐ์จากสถาบันการสอนวิชาศึกษาทั่วไป มหาวิทยาลัยขอนแก่นจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่กำลังฮอตฮิตและมีความสำคัญกับชีวิตของเราทุกคน นั่นก็คือ Tech Savvy หนึ่งร้อยเอ็ด เริ่มต้นใช้เทคโนโลยีอย่างไรให้ไม่ตกยุค ค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่า Tech Savvy หนึ่งร้อยเอ็ด หมายถึงอะไร คำว่า Tech Savvy หมายถึงคนที่เข้าใจและใช้เทคโนโลยีได้อย่างคล่องแคล่ว ส่วน หนึ่งร้อยเอ็ด ในที่นี้หมายถึง พื้นฐาน หรือเบื้องต้น ดังนั้น Tech Savvy หนึ่งร้อยเอ็ด ก็คือการเรียนรู้พื้นฐานการใช้เทคโนโลยี เพื่อให้เรามีความรู้ความเข้าใจและสามารถใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีได้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น การเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาที่ต้องใช้เทคโนโลยีในการเรียน หรือวัยทำงานที่ต้องใช้เทคโนโลยีในการทำงาน การมีทักษะด้านเทคโนโลยีที่ดีจะช่วยให้เราสามารถเรียนรู้และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับหลายๆ คนที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยี หรือรู้สึกว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปเร็วเหลือเกิน อาจจะรู้สึกว่ายากที่จะตามให้ทัน ไม่ต้องกังวลค่ะเพราะวันนี้ดิฉันจะมาปูพื้นฐานการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลแบบง่ายๆ ที่จะช่วยให้ทุกคนสามารถเริ่มต้นและก้าวไปพร้อมกับเทคโนโลยีได้อย่างมั่นใจค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันดิฉันมีคำถามง่ายๆ มาถามทุกคนค่ะลองคิดดูนะคะว่าในชีวิตประจำวันของเรา เราใช้เทคโนโลยีอะไรบ้าง ลองนึกภาพตามนะคะ ตั้งแต่ตื่นเช้ามาเราอาจจะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดูข่าวสาร หรือเช็คอีเมล ระหว่างวันเราอาจจะใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงาน หรือเรียนหนังสือตอนเย็นเราอาจจะดูหนังฟังเพลงหรือเล่นเกม เห็นไหมคะว่าเทคโนโลยีอยู่รอบตัวเราตลอดเวลา และเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเราอย่างแยกไม่ออกเลยทีเดียว ดังนั้นการเรียนรู้และทำความเข้าใจเทคโนโลยีจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันใน สาม เรื่องหลักๆ ค่ะ หนึ่ง ทำความเข้าใจโลกดิจิทัล เราจะมาดูกันว่าโลกดิจิทัลคืออะไร และมีความสำคัญอย่างไรกับชีวิตของเรา สอง เครื่องมือดิจิทัลพื้นฐาน เราจะมาเรียนรู้การใช้เครื่องมือดิจิทัลที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน เช่นคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต และแอปพลิเคชันต่างๆ สาม ความปลอดภัยในโลกดิจิทัล เราจะมาเรียนรู้วิธีการป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามต่างๆ ในโลกออนไลน์ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยค่ะ หนึ่ง ทำความเข้าใจโลกดิจิทัล โลกดิจิทัล Digital World คือโลกที่ประกอบด้วยข้อมูลและกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นผ่านเทคโนโลยีดิจิทัล เช่น อินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ โลกดิจิทัลเป็นโลกที่เปิดกว้าง และมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การทำความเข้าใจโลกดิจิทัลจะช่วยให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีได้อย่างเต็มที่ และสามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว โลกดิจิทัลมีความสำคัญต่อชีวิตของเราในหลาย ๆ ด้านค่ะ การสื่อสาร เทคโนโลยีช่วยให้เราสามารถสื่อสารกับผู้คนทั่วโลกได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว การเรียนรู้ เทคโนโลยีเป็นแหล่งข้อมูลและความรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ช่วยให้เราสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต การทำงาน เทคโนโลยีช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และสร้างโอกาสใหม่ ๆ ในการทำงาน ความบันเทิง เทคโนโลยีช่วยให้เราเข้าถึงความบันเทิงที่หลากหลาย เช่น ภาพยนตร์เพลงเกม และอื่น ๆ แต่โลกดิจิทัลก็มีด้านมืดที่เราต้องระวังค่ะ เช่น ภัยคุกคามทางไซเบอร์ การละเมิดข้อมูลส่วนตัว และข่าวปลอมการเรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในโลกดิจิทัลจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อให้เราสามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างปลอดภัยและมีความรับผิดชอบ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้รู้จักกับโลกดิจิทัลกันมากขึ้นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้เรื่องที่สองกันค่ะ สอง เครื่องมือดิจิทัลพื้นฐาน เครื่องมือดิจิทัล Digital Tool คืออุปกรณ์และซอฟต์แวร์ที่เราใช้ในการเข้าถึงและใช้งานโลกดิจิทัล เครื่องมือดิจิทัลที่จำเป็นในชีวิตประจำวันมีหลายอย่างค่ะ คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการทำงาน เรียนรู้และเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ในโลกดิจิทัล อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตคือเครือข่ายที่เชื่อมโยงคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่างๆ ทั่วโลกช่วยให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูล สื่อสาร และทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างหลากหลาย โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือเป็นอุปกรณ์ที่พกพาได้สะดวก และมีฟังก์ชันหลากหลาย เช่น การโทร การส่งข้อความ การถ่ายรูป การเข้าถึงอินเทอร์เน็ต และการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ แอปพลิเคชัน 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 คือโปรแกรมที่ออกแบบมาเพื่อทำงานเฉพาะอย่างบนคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือ เช่น แอปพลิเคชันสำหรับทำงาน แอปพลิเคชันสำหรับเรียนรู้ แอปพลิเคชันสำหรับสื่อสาร และแอปพลิเคชันสำหรับความบันเทิง การเรียนรู้การใช้เครื่องมือดิจิทัลเหล่านี้จะช่วยให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีได้อย่างเต็มที่ และสามารถทำงานและเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่นนักศึกษาอาจจะใช้คอมพิวเตอร์ในการทำรายงาน หรือค้นคว้าข้อมูลใช้โทรศัพท์มือถือในการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆ หรืออาจารย์ หรือใช้อินเทอร์เน็ตในการเรียนรู้ออนไลน์ ส่วนวัยทำงานอาจจะใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงาน ใช้แอปพลิเคชันในการจัดการงาน หรือใช้โทรศัพท์มือถือในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้า ตอนนี้เราก็รู้จักเครื่องมือดิจิทัลที่จำเป็นในชีวิตประจำวันกันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้เรื่องสุดท้ายกันค่ะ สาม ความปลอดภัยในโลกดิจิทัล ความปลอดภัยในโลกดิจิทัล Digital Safety คือการป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นในโลกออนไลน์ เช่นการถูกแฮ็กข้อมูล การถูกหลอกลวง หรือการถูกกลั่นแกล้ง การเรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในโลกดิจิทัลจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อให้เราสามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างปลอดภัยและมีความรับผิดชอบ วิธีการป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามในโลกออนไลน์มีหลายอย่างค่ะ ตั้งรหัสผ่านที่แข็งแรง รหัสผ่านที่แข็งแรงควรมีความยาวอย่างน้อย แปด ตัวอักษร และประกอบด้วยตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ ตัวอักษรพิมพ์เล็ก ตัวเลข และสัญลักษณ์พิเศษ ระมัดระวังการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว ไม่ควรเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว เช่นชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ หรือข้อมูลทางการเงิน ให้กับบุคคลที่ไม่น่าเชื่อถือ ตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูล ก่อนที่จะเชื่อถือข้อมูลใดๆ ควรตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูลก่อนเสมอ ติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัส โปรแกรมป้องกันไวรัสจะช่วยป้องกันคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ของเราจากไวรัสและภัยคุกคามอื่นๆ อัปเดตซอฟต์แวร์อยู่เสมอ การอัปเดตซอฟต์แวร์จะช่วยแก้ไขช่องโหว่ของระบบ และป้องกันเราจากภัยคุกคามใหม่ๆ นอกจากนี้เราควรระมัดระวังพฤติกรรมการใช้งานอินเทอร์เน็ตของเราด้วยค่ะ เช่นไม่ควรคลิกลิงก์ที่ไม่น่าเชื่อถือ ไม่ควรดาวน์โหลดไฟล์จากแหล่งที่ไม่รู้จัก และไม่ควรเข้าเว็บไซต์ที่ไม่ปลอดภัย การเรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในโลกดิจิทัลเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่จำเป็นสำหรับนักศึกษาและวัยทำงานกันไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และแรงบันดาลใจในการพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีของตนเอง เทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอค่ะ ดังนั้นการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องจึงเป็นสิ่งสำคัญ พี่สุภาพขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนก้าวทันเทคโนโลยีและใช้ประโยชน์จากมันอย่างเต็มที่นะคะ สำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟัง KKU Future Skill Podcast อี พี ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ